CTA คือก็ เฮ้ย เฮ้ยยังไงบอยหยุดอย่าขยับนี่คือการกิน เอ้าอะไรวะอ่ะปืนไปไหนวะเฮ้ย ปืนมาไปไหนเหรอ ย้อนหมดเลย ปืนให้ตุ้ม ตุ้ม เอ้า ไม่เชื่อ
Oh my God!
โอ้ยอะไรมันจะไปยากขนาดนั้นอ่ะอาจจะ สวยกูเออ
Okay.
จับเลยสักคักคักคลักคักคักคลักคักโอ้ยยังไงน้อย ฉันคือนักเว้นไม่มีใครกล้าทำฉันได้ ไม่มีใครกล้าทำมันฉันได้ อ่ะฮะเฮ้ย มันจะไปยากอะไรที่ไหนกัน คนอย่างฉันนี่แหละ เก่งกว่าอีกสังงั้น ไปทุกคนตอนนี้ผมมาขี่เอา กด เอาขอโทษนะครับ เชิญวิ่งหนีได้เลยครับผมไปแล้วครับ เฮ้ยอย่าจอดเฮ้ยทุกคนคุณระวังก่อนนะครับ
Quand Sébastien habite à Hawaï, dans son bagage, il avait apporté des chips Lay's au ketchup.
โอ้โหอะไรวะเนี่ย เลมาเฉย
We're launching our new Beyond Meat Nuggets. Literally. Oh, nicely done.
Oh my God, they're so good.
โอ้ คุณจอดกระทันหันไป
เนี่ยน้ำอะไรอ่ะ
ฉี่เหรอ
ฉี่มั้ง
ไปซื้อเสื้อผ้า
โอ้ย ว่าไงทุกคน
ปั้นฉี่แล้วสิเมื่อกี้เห็นบิดซ้ายบิดขวาอยู่ขวาอยู่
ผมมาแล้ว ซื้อนะ
ลงไปฉี่เลย
อ่ะ ข้างล่างข้างล่างมันไม่คนเลย
ทุกคน
ไม่ได้
นะ
โอ้ทุกคนผมเกลียดตรงจมูกแล้วครับผมเอา อะไรวะพูดผิดมั้งทุกคนเมื่อกี้ เฮ้ย กำลังสบายเลยเนี่ย เดินอ้อมไปอ้อมอ่ะฉันกำลังสบายจริงๆมันคืออะไรที่ช่างสบายสบึงสบายจริงๆนะ จะไปยากอะไรกันเฮ้ยเสียวๆโอ้ยหามกู หามกู หามกูหามกู เฮ้ยคนครับ ในจังหวะนี้ เรามาขี่รถนะครับเป็นนักเลงนะครับ โอ้ยเสียน้อง มาทำอะไรที่นี่เหรอ ในชีวิตจริง เฮ้ยในชีวิตจริงมันจะไปยากอะไรกัน เฮ้ยลุงรอลุงเหรอนี่ลุงลุงโอ้โห เอาจะ นี่ลุงลุง โอ้ย กูจะจอดรถด้วย จอดรถ กูจะจอดรถ โอ้ยกูชนเลยเว้ย ทุกคนตอนนี้ผมมาถ่ายคลิปอ๋อ เฮ้ยรถ จะ สวยกู สวย มาแล้ว
Oh my god! Oh my god! Oh, you mother... Oh! Oh!
โอ้ยมันจะไปยากอะไรกันเอ้า ไม่ มึงเอาอย่างนี้เหรอ ปีพลังมัน หัวโหนกเลย ขโมยรถมันดีกว่า ขโมยรถหัวมันเลย โอ้ย โอ้ยเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาก็สบายจริงๆนะเนี่ยอยากดูหนังต้นไม้จริงๆโอ้ยฉันก็อยากดูหนังออปติมัสมาก ขอลองเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะโอ้ใครก็ได้ช่วยผมด้วยแม่จ๋า แม่จ๋าพ่อจ๋าช่วยผมด้วย การล้างรถนี่มัน คือการอะไรที่ง่ายที่สุด นี่ ขอบคุณครับ ปัดให้ด้วยนะครับ คุณปัดขอบกรอบให้ด้วยนะครับ ไม้พลอยเนี่ยว่ะ ล้างต่อเลยนะครับ ล้างแล้วก็ล้างเถอะ สบายจริงๆแลมโบรุ่นใหม่ ออกไปเลยเว้ย เอาจะมาเลย สบายแล้วนี่คือการล้างรถที่ จริงที่สุด นี่จอดเอาเลยนี่ไหม นี่คือการขโมยรถที่แท้จริง ใครก็ได้ช่วยผมด้วยเฮ้ย เฮ้ยนี่เดี๋ยวฉันขี่รถตามนะ ขี่รถตามเลย โอ้ใครก็ได้ ช่วยฉันด้วย นี่แก เอ้ยมันจะไปยาก
เราทำเองกินไหม
เอ้า โอ้ยไปทิ้งขยะดีกว่านะ โอ้ยไปจอดเลย จอดทิ้งขยะอยู่ตรงนี้แหละติ้ง อ่ะจอดเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องทิ้งดีกว่าทิ้งในรถให้มันเน่าเหม็นอย่างที่ โอ้ยมันจะไปยกล้อดีกว่านะ ยกล้อเฮ้ยมันจะไปยากอะไรกันว้ายว้ายรถตกจ้าเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะโอ้ยขี่รถโดน เฮ้ย ขอบคุณครับช่วยผมด้วย ฉันจะลง หัวนะ จังหวะนี้อาจจะไม่โอเคแต่ฉันก็ต้องโอเคเพื่อไถหัวไปไถหัวจนกว่าจะเปลือนพระ ทำไมจะไป รีบไปสิรีบไปสิ อดสิอดสิ อ่ะถึงละ ก่อนจะถึงนี่มัน ชีวิตจริงพูดโอ้ยจะซิ่งไปเลยนะจะซิ่งเลย แน่แน่แน่เอาซิ่งเข้าปากเลย เฮ้ยเฮ้ยไม่จริง เฮ้ย เฮ้ย เอาฉันมันจะไปยากเลยวะเดี๋ยว ลัมโบสุดไหมเอ้า ลัมโบโปรดกู เฮ้ยลัมโบสุดใหม่จริงๆ ประตูผมนะครับ ประตูปิดไม่ได้ ย เอาอะไรวะ อะไรวะ จะมาเลย เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนชนใครบางอย่าง เราจะจูเลยนั่นเดินลงเรียงวนเลย อะไร รถคันนี้มันคุ้น รถคันนี้มันแปลกๆทำไมมันเลี้ยวตามเราเนี่ย ไปเลย มันเบรกแล้วอะไรต่อเออคุณครับระวังระวัง จะ ลงรถ ก็จะตัวละ ตัวละคุณหนีแม่งเลย โอ้โห แล้วครับโอ้ยยกล้อ โอ้โหข้ามรูโอ้ยหัวโขก โอ้ยเกือบงายสอง มันจะไปยากอะไรนะครับทุกคนแค่นาทีเองโอ้โห รถถอย โอ้เจ็บรู้สึกเจ็บมากเลยนะครับรู้สึกทรมาน รถก็ไม่รู้นะครับบิดได้หรือเปล่า
Let's go home.
รถก็รถตาต้านะครับ โอ้ยลงก็นี่ครับ ช่วยผมด้วยครับมือผม
My hand, my hand, my hand.
เป็นยังไงบ้างครับกับคลิปนี้ ก็ขอลาไปก่อนนะครับรู้สึกสนุกมากไหมครับอย่าลืมเอื้อมมือไปกด ไลค์นะครับ